สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้สาวสล็อตเด้อจ้ะเด้อวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอสเท็กสาวถ้ำของเรานะคะ มาเริ่มกันเลย วันนี้เรามาที่ทุน 11,000 นะ ไม่มากไม่น้อยไปเนาะ bet 50อ่ะ auto ไปเลย30 ครั้งนะคะ เทอร์โบแล้วดีเนาะเทอร์โบแล้วนะจ๊ะ เอ้า คือไหมนะ ภาพสวยนะคะ แอดไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ สาวถ้ำนะ แอดไม่ค่อยแตกกับสาวถ้ำเนี่ย แอดก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา นานๆแอดจะมาทีนะคะ อย่างวันนี้นะ วันนี้แอดก็ลองมาเปิดใจอีกสักครั้งนะคะ กับสาวถ้ำนะ บางทีดวงเราก็ไม่ถือกับเกมใดก็มีเด้ทุกคน จริงนะ เราต้องหาเลือกอะไรที่มันถูกเหลี่ยมถูกใจตัวเองนะคะ ถึกทาสเจ้าของนะแม่ อุ๊ย เอ้า เข้าฟรี เอ้า มันก็เข้าง่ายนี่หว่า มันก็เข้าง่ายนี่หว่า เริ่มเลย แอบเข้าง่ายอยู่นะเนี่ยลูกถ้ำเนี่ย แม่นางสาวถ้ำนะฮะ ผู้สาวคือแอดนี่ล่ะเนาะ เป็นผู้สาวสล็อตคือแอดนี่ล่ะนะ อุ้ยคูณหนักอยู่นะเนี่ย หนักอยู่นะเนี่ย อะไรเนี่ย รางวัล super mega 2,600เลยนะ bet 50นะคะทุกคน คือมันยังไงเหรอ กลไกมันก็คือ มันจะคูณ10อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ หรือมันแล้วแต่เราเลือกได้วะ น่าจะคูณ10อยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> บอกแล้วแอดไม่ค่อยเล่น อ๋อ มันคูณเพิ่มอยู่ แอดไม่ค่อยได้เล่นไงทุกคน แอดไม่ค่อยได้เล่นแล้วแอดก็ยังไม่ใส่ใจที่จะทุน เรามาโฟกัสเกมดีกว่านะคูณ14ไปแล้วนะยังได้อยู่เว้ย นึกว่าจะนิ่งจะเกลือไปซะแล้ว ครั้งสุดท้ายค่ะ คูณ16 เอ้า นึกว่าจะซ้ำฟรีในฟรีนะ นึกว่าจะซ้ำฟรีในฟรีนะ รางวัลรวม 2,900 นะคะ bet 50เข้าฟรี เข้าฟรีนะคะ ย้ำว่าเข้าฟรีนะ เดี๋ยวเรามาปรับ bet กดเองดีกว่า ปล่อย auto แล้วมันเป็นรวดเร็วยังไงไม่รู้แอดมองไม่ทันนะคะ นะ เข้าฟรีอีกซะละ เอ้ย เกือบ อุ๊ย เกมนี้มันรวดเร็วเนาะ เทอร์โบคือเทอร์โบจริงๆนะ bet สูงสุด400เหมือนกันกับกิเลนเลยนะ ทุ่มดีไหมเรา อาทิตย์ละ100ก่อนกดเอง เอ้ย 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 บางแรกก็เอาเลย นิ่งเลย เอ้ย วายไม่ค่อยมาเนาะ วายไม่ค่อยมาเลย ไม่ค่อยถูกกับแอดจริงๆปะเนี่ย สาวถ้ำเนี่ย แอดสวยกว่าใช่ปะ รับไม่ได้อะเด้ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะ อ๋อเวลาแตะตรงนี้มันก็จะคูณไปเรื่อยๆด้วยเว้ย ถ้ามันคอมโบอะไรอย่างนี้นะคะ พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมาหำคะนึงแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้อง ยานแต่เจ้าสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย ใจเพ่พังตั้งแต่ครั้งแต่ข้าวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่าน ที่เคยให้ทำได้ปวดร้าว จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้ม อายขอแนมแน่จากวาง ซอยชุบใจที่แพ้พัง ลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกาย คันเจ้าบ่มีไผ บุ้ย อันนี้คือแบบฟังมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งแบบฟังแบบ ตื่นมาก็ฟังนอนก็ฟังอ่ะ นี่นะความพยายามของคนเรานะฮะ ปกติแอดร้องแบบอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเว้ยแอดแบบพยายามแบบฟังแล้วก็ร้องตามทุกวันทุกวันทุกวัน ทุกวันแบบทีๆด้วยนะทุกคน แอดทำได้เว้ยแอดทำได้เลยเว้ย เรามาลอง bet สูงสุด10ครั้งดูนะฮะ bet สูงสุด10ครั้งจะเกลือไหมมันไม่ถูกกันกับแอดแอดบอกแล้ว แอดบอกแล้วว่าแอดบ่ถือกับสาวถ้ำ ได้ลุ้นเว้ย บอกว่าไม่ถือกันก็ไม่ถือกันอีหลีนะฮะ ไม่เคยจะบวกเลยสาวถ้ำนะ หรือว่ามันเร็วไปเราลองไม่เทอร์โบดิอะ เราไปลงไม่เทอร์โบ bet 100ไปดิอะ ช้า เอ้าได้100ว่ะ วายไม่ค่อยเข้าอ่ะ อู้เอา อู้เอา ข่อยเซ็งสาวถ้ำหม้องนี้ล่ะซุคน ข่อยบ่ถูกทาสกับนาง ข่อยว่าเดะผู้อื่นเขาได้เงินกันตึมตึมข่อยมาจักเที่ยก็บ่ได้จักเที่ยนะคะ โอ้ย เซ็งแท้น้อ ทุ่มไหมทุ่มไหม ทุ่มสุดท้ายดีไหมเรา อุยะอุยะอะไรวะ มีเสียงอุยะ คันเจ้าบ่มีไผ มันคะแนนนะจากทางยองหน้าไปจนแก่ โปรดรับใจไว้อายแน่ โอ้ยเนาะ อึบ อือ อึบ อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะ เออฮะเออฮะเออ แอดบอกแล้วแอดบ่ถือทาสกับกิเลเอ้ยกับสาวถ้ำแอดถือกับกิเลนมากกว่านะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยเด้อช่องนี้ช่องน้องใหม่นะ น้องใหม่น้องใหม่นะ ผู้สาวสล็อตนะคะผู้สาวสลงสล็อตนะ มาทำความรู้จักกันได้เด้อคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอยากให้แอดทำอะไรนะ อยากให้เล่นเกมไหนขอมาได้เลยหลากหลายหลากหลาย หลากหลายอันนี้จะเล่นให้ดูจริงๆนะคะทุนเท่าไหร่ขอมาได้เลยเด้อ เอาให้หมดอะแกจะเอากับฉันใช่ไหม ไอ้ถ้ำ ไอ้ถ้ำ อึบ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 โอ้ย บ่ได้จนวินาทีสุดท้ายอ๋อ อู้ค่อยไปละสนะ ค่อยหนีจากละสนะฝากติดตามมาด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อสวัสดีค่ะ